จะมารักไทย เท่าเรารักไทยบ้างไหม มีเราที่ทำเพื่อไทยคิดได้ทำได้เพื่อไทยทุกคน
จริงๆไม่มีอะไรมากมายหรอกเพียงแต่อยากได้กำลังใจจากคุณยาย ก็อนุญาตมาขอพร อ่าผ้าห่มหน้าหนาวแล้ว นะ วันนี้ ผมวันชัยแล้วก็เจ้าหน้าที่ผอ.แล้วก็สท.แล้วก็ ชุมชนอสม.แวะมาเยี่ยมมาดูแล ผู้สูงอายุเรา
ยายท่านสสแวะมาเยี่ยมเนี่ยปีใหม่เนี่ยรู้สึกยังไงครับดีใจไหมครับ
ก็รู้จักดีดีใจมากค่ะ
ครับ
ทั้งสองท่านที่อุตส่าห์มาช่วยคุณยายนะคะ
ครับ
ขอให้ท่านทั้งสองนี่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็หล่อขึ้นหล่อขึ้นทุกวันนะคะ
ใครจะมารักไทยเท่าเรารักไทยบ้างไหม มีเราที่ทำเพื่อไทยคิดได้ทำได้เพื่อไทยทุกคน
วันนี้มาเยี่ยมคุณลุงเล็กครับสวัสดีครับคุณลุงครับครับผม
วันนี้มีโอกาส ปีใหม่ก็เลยมาเยี่ยมเยียนกัน
ครับ
ในพื้นที่ของเรานะครับก็ไปทุกที่ที่ ไปได้ไปได้ช่วงที่น้ำท่วมก็ไปเท่าที่ พยายามที่จะไปทุกๆพื้นที่แต่วันนี้น้ำลดแล้วแล้วก็ปีใหม่แล้วก็อยากให้พวกเรามีความสุขแล้วก็เยี่ยมเยียนกันเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ
ครับผม นี่ฮะก็มาเยี่ยมพี่น้องฮะแล้วก็ท่านสสจะไปเยี่ยมพี่น้องอีกหลายๆจุดครับคุณผู้ชมตามไปครับ
ใครจะมารักไทย เท่าเรารักไทยบ้างไหม มีเราที่ทำเพื่อไทยคิดได้ทำได้เพื่อไทย
ตอนนี้ผมตามท่านสสวันชัยนะมาที่วัดเล่งในยี่สองนะท่านนะ
ครับผม
ก็เรียกว่าเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วพี่น้องชาวจีนเราก็มาเคารพ
ครับ
นะมาไหว้สักการะขอพรนะฮะ
ใน ครับผมแล้วเป็นวันปีใหม่ส่วนใหญ่ของเรานะครับไม่ว่าชาวไทยเชื้อสายจีน
ครับ ฮะ ครับผม
นะครับทั่วประเทศนะครับ
ใช่ฮะ
ก็มา สักการะนะครับ
ครับเห็นบอกก่อสร้างมาห้าปีแล้วเหรอฮะ
ประมาณนั้นแหละครับ
ครับผมพี่น้องประชาชนมาสักการะบูชามาไหว้ที่นี่ วันหนึ่งสักประมาณเท่าไหร่ฮะสสฮะ
วันหนึ่งประมาณสักถ้าสถิตินะครับวันธรรมดาประมาณ
ครับ
สองถึงสามพันถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ประมาณนะครับถ้าในหน้าเทศกาลประมาณ
ครับผม
ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน
โอ้โห
นะครับ
คนมากทีเดียวนะจากต่างประเทศก็มีนะฮะ
ยิ่งใกล้ ครับใกล้ตรุษจีนนี่ผมว่าเป็นหลักหมื่นฮะ
ครับผมแหมในช่วงปีใหม่นี้ด้วยในช่วงตรุษจีนที่จะถึงนะฮะท่านสสฮะ
ครับผม ครับ
พี่น้องคนไทยพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนนะฮะ
ครับ
แล้วก็ต่างประเทศก็มาด้วยต้องอย่างที่ท่านสสบอกมันเหมือนใหญ่ระดับเอเชียเลยทีเดียว
ครับผม ครับผม บริเวณนี้นะครับก็เป็นที่พี่น้องประชาชนนะครับที่มีจิตใจที่ศรัทธานะครับ
ฮะ ครับผม
ได้มากราบไหว้และก็มาขอพรนะครับที่พวกเราจะเห็นว่ามีเงงเกี้ย
ครับ
มีธูปเทียนนะครับ
ฮะ ครับผม
ซึ่งได้รับเงินบริจาคส่วนนี้
ครับ
เอามาดูแล วัดส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็เอาไปดูแลเรื่องศาสนกิจนะครับและพี่น้องประชาชนวันนี้นะครับ
ครับ ครับ
หลายๆท่านซึ่งมีความเลื่อมใส
ใช่ฮะ
ได้มากราบไหว้แล้วก็มาขอพร
ครับผม ฮะ
วันปีใหม่แล้วก็ใกล้วันตรุษจีน
ใช่ครับ
ก็มาร่วมกันทำบุญ
ไทยบ้างไหม มีเราที่ทำเพื่อไทยคิดได้ทำได้
ท่านสสครับจุดทางด้านหลังเราเนี่ยนะฮะคืออะไรนะฮะ
ครับสวัสดีครับ ครับผม ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับวันนี้
ครับผม
มาโดยไม่ได้บอก นะครับพอดีเดินทางมาแวะที่เล่งในยี่สอง
ครับ ครับผม
ก็พอดีเจอท่านนายกอาวุธซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่
ฮะ ใช่ครับ
นะครับผมเองก็เจอกันโดยบังเอิญต้องขออนุญาตแนะนำท่านนายกอาวุธนะครับ
ครับผม ครับผมท่านนายกครับสวัสดีครับครับผมวันนี้แวะมาทำอะไรนะฮะเห็นบอกสะเดาะเคราะห์เหรอครับ
อ๋อวัน วันนี้เราเกิดปีมะแม่
เอาเหรอฮะ
ชงพอดีนะครับ
ครับ
ก็เผอิญก็นั่งเขียนอยู่เห็นท่านสสมานะครับก็ต้องออกมาต้อนรับหน่อย
ครับผม ครับ
นะครับ ก็ปีนี้เป็นปีชง เราต้องมาสะเดาะเคราะห์ตั้งแต่ต้นปีนะครับ
ครับ อ๋อเหรอฮะ
อ่าปีนี้ก็จะเฮงเฮงเฮงเลยฮะ
เฮงเฮงรวยรวยนะฮะ
อ่ารวยรวยเลยครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับผม ส่วนใหญ่พี่น้องมาที่นี่เนี่ยนะขออะไรเป็นพิเศษนะ
ส่วนใหญ่ก็ขอโชคขอลาภขอขอบารมีวาสนานะครับ
ครับ ครับผม อ่าฮะ
แต่ส่วนใหญ่มาที่นี่ก็มีความสุขกลับไปทุกคนเลย
ครับผม
นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็มาที่วัดใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ
ครับ
หาดูได้ยากนะครับ
ฮะ
วิจิตรการครับเป็นเรื่องลือนะครับ
โอ้โหสวยงามมากๆนะ
เรียกว่าเป็นหนึ่งในโลกนะครับ อยู่ที่ตลาดบางบัวทองนะครับเขตเทศบาลเมืองบางบัวทองนี่เองนะครับ
ครับผม ฮะ ครับ
มาใกล้นะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพและบริเวณต่างจังหวัดหรือปริมณฑลเนี่ยมาง่ายมากนะครับ
ครับผม ฮะ
ในหนึ่งปีนะครับ
ครับ
ต้องมาให้ได้นะครับผมมาเรียกว่าเกือบสัปดาห์เว้นสัปดาห์ก็ว่าได้
ครับผม ครับผม
มาไหว้ทีไรจิตใจเบิกบานสบายใจกลับไปทุกครั้งเลยนะครับ
<laughs> ครับก็จะเห็นว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยวันนี้ก็มากันมากเลยนะฮะ
ครับ
วันหนึ่งจำนวนเยอะเลยเหรอครับ
ก็ส่วนใหญ่นะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้ตรุษจีนนะครับส่วนใหญ่ประชาชนทั่วประเทศนะครับ
ครับผม
ก็หลั่งไหลมานะครับ
ครับ
ช่วงเช้าก็มีจำนวนมากกว่านี้นะครับ
ฮะ
มาเป็นรถบัสรถบัสเลย
ครับ ใช่ฮะ
ส่วนใหญ่ก็เสาร์อาทิตย์จะเยอะที่สุดนะครับ
ครับ
ครับ
ทางด้านหลังเราฮะ
ทางด้านหลังของเรานะครับก็เป็นเทพเจ้าสามพระองค์นะครับ
ฮะ ครับผม ครับผม
ซึ่งเป็นเทพเจ้านะครับ องค์แรกก็คือในอดีต ปัจจุบันและอนาคตนะครับเราขอได้ทุกอ้ย่างนะครับขอได้ทุกอย่าง
โอ เหรอฮะ
แม้กระทั่งยังมีชั้นหนึ่งนะครับ
นี่ฮะ
เป็นเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะครับ
ครับผม เหรอฮะ
มีพระพุทธรูปนะครับ ติดฝาผนังเป็นหมื่นองค์นะครับ
เดี๋ยวตามไปดู
ครับผม อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวผู้แทนจะพาตามไป
อ้าวล่ะครับตามท่านสสนะฮะท่านนายกเทศมนตรีไปดูกัน
เจ้าของพื้นที่
รักไทยบ้างไหม มีเราที่ทำเพื่อไทยคิดได้ทำได้เพื่อไทยทุกคน
ท่านนายกฮะนี่คือแปลนเต็มๆเลยละ
อันนี้คือรูปแบบที่เต็มรูปแบบถ้าสร้างเสร็จ
รูปแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ
จะเป็นแบบนี้เลยฮะ
ครับผม
นะครับก็ยังเหลืออีกศาลานะครับซึ่งเป็นศาลา
ฮะ
เจดีเจดี
แปดเจดีย์แปดเหลี่ยม
เจดีย์ส่วนนั้นใช่ไหมฮะ
แปดเหลี่ยมนะครับสองข้างนะครับ
ครับ อ๋อฮะฮะสองข้างนี้
นะครับยังสร้างไม่เสร็จนะครับ
ครับผม
ถ้าสร้างเสร็จจะสวยสดงดงามมากเลยนะครับ
ครับผม
ก็ตอนนี้เห็นท่าน หลวงพ่อก็ว่าน่าจะเป็นปีนี้นะครับ
ครับ
เริ่มสร้าง
เริ่มทำการสร้างนะครับ
ฮะ นี่ฮะก็คงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะฮะ
อันนี้น่าจะอีกสองปีถึงสามปีก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์นะครับ
ครับผม
ครับ
นะฮะก็จะเห็นว่าโอ้ข้างในสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะสวยมากนะท่านสสฮะ
ครับผม
ครับ
นี้มืดไปหน่อยนะถ้ามากลางวันแสงจะให้เห็นกันนี้
ครับผมนี่ฮะคุณผู้ชมครับ โอ้สวยงามจริง
บริเวณนี้ก็เป็นที่พวกเรานะครับ
ๆครับ
คนไทยเชื้อสายจีนนะครับที่มีความศรัทธาได้นำเงินบริจาคส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่มาช่วยกันสร้าง
ฮะ
แล้วก็มีแรงจิตศรัทธาที่มาช่วยกัน ทำนุบำรุงศาสนานะครับแล้วก็มีความเชื่อนะครับว่า
ครับ ฮะ ครับ
เราได้สร้าง เพื่อ อนาคตให้กับ เอ่อเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยว พี่น้องประชาชนนะครับ
ฮะใช่ฮะ
ว่าเรามี ศาสนาของเรานะครับ
ครับ
ที่ประจำชาตินะครับมาดูแลเรื่องจิตใจนะครับอย่างน้อยเป็นที่ยึดเหนี่ยวนะครับว่าเราไม่สบายใจเราก็ได้มากราบไหว้
ครับ
พระและมาขอพรนะครับ
คมเชื่อมต่อกันทุกโครงการ
นมัสการครับทางด้านหลังนี่คืออะไรนะครับ
องค์ด้านหลังนะครับก็คือพระพุทธเจ้าที่อยู่ในพระอุโบสถองค์ที่ถือดอกบัวนะครับคือพระ
ครับ
พระอมิตาพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าในอดีตนะครับอันนี้ก็คือวิหารของพระองค์นะครับเป็นวิหารสุขาวดีหมื่นพุทธเกษตรนะครับเป็นวิหารที่มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์นะครับ
ครับ ครับ
องค์ด้านข้างก็เป็นองครักษ์สาวกของพระองค์นะครับ องค์นี้คือพระสถามป่ามหาโพธิสัตว์ส่วนองค์ด้านนี้คือพระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์หรือพระแม่กวนอิมนั่นเองที่ชาวไทยได้เรียกกันนะครับ
ครับ ครับ
และส่วนด้านข้างก็เป็นพระหมื่นรูปนะครับเป็นพระที่ มีชื่อไม่ซ้ำกันเลยสักชื่อนะครับหมื่นองค์
ครับ ฮะก็ต้องบอกว่างดงามแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะฮะ
ครับผม
ท่านสส
วันนี้มีโอกาสที่จะมา กราบไหว้แล้วก็ขอพรนะครับปกติก็มาทุกๆเดือนนะครับประชาสัมพันธ์ให้พวกเราทราบว่า
ครับ
ในอำเภอบางบัวทองของเรานะครับ
ครับผม
มี ตั้งสามศาสนาที่อยู่ร่วมกันโดย
ครับ
สันติสุขนะครับ
ฮะ
ก็วันนี้ขออนุญาตให้ท่านนายก
ครับผม
นำพาพวกเราในการชี้ว่า สิ่งที่เรามาอยู่ในตรงส่วนนี้คือส่วนไหนของเอ่อวัดเล่งเนยีของเราเชิญครับ
ครับผม ครับผมอ่า ท่านนายกอาวุธครับส่วนนี้ชั้นที่เท่าไหร่นะฮะเนี่ย
ครับผม อ่าส่วนนี้คือชั้นสุดท้ายคือคือชั้นที่สี่นะครับ
ชั้นที่สี่นะครับ
ครับก็เรียกว่าวิหารหมื่นพุทธสุขาวดี
ครับผม
นะครับ ครับผมด้านด้านข้างขวานะครับเห็นสีทองอลามงดงามตะการตาเนี่ยนะครับ
ฮะ ครับ ที่เห็นเนี่ยนะฮะ ใช่ครับ
เป็นพระพุทธรูปที่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ
โอ้ฮะ
นะครับ
ชื่อแต่ละชื่อไม่ซ้ำกัน
อ่าแล้วก็พุทธรูปแต่ละองค์เนี่ยมีชื่อเฉพาะของเขาไม่ซ้ำกันด้วย
ครับผม โอ้ ครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้น
ที่จะมาจุติเป็น
พระพุทธเจ้าที่
องค์ต่อๆไป
องค์ต่อๆไป
อ๋อเหรอฮะ
นะครับ จำนวนเป็นหลักหมื่นเนี่ย
ครับ
ซึ่งเหมือนกับใน ในโลกของเราแต่มีการเรียงลำดับในการที่จะมาจุติเป็น
ครับ
พระอรหันต์หรือผู้นำศาสนาในองค์ต่อๆไปในอนาคตนะครับ
ครับผมก็มาวัดเล่งเนยี่นะฮะเดินมาชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามยังไม่พอนะท่านนายกนะ
ครับ
ต้องขึ้นมาข้างบนด้วย
ครับก็คือที่วัดเล่งเน่ยยี่นะครับ
ครับผม
ค่อนข้างต้องมีสุขภาพแข็งแรงพอสมควรนะครับทั้งสี่ชั้นนะครับ
ครับผมเนาะ พื้นที่โอ้โหใหญ่ทีเดียว
ทั้ง
แต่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 ก็มีลิฟต์ให้สำหรับผู้สูงอายุนะครับ
ทั้งสูง ทั้งเดินไกลนะครับ เอ่อ
โอ้ได้นะฮะ
อันนั้นสำ
เมื่อกี้เห็นนะ
ผู้สูงอายุมาได้
สำสำหรับ
นี่นี่
เอ่อลิฟต์อันนี้ใช้เฉพาะสำหรับผู้ที่สูงอายุขึ้นมาไม่ไหว
ครับผม ครับผม
กับผู้พิการที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้นะครับก็สามารถจะใช้ลิฟต์นะครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับถ้าไม่ได้มานี่เสียโอกาสจริงๆนะครับ
ครับ ต้องมาให้ได้ <laughs> ใช่ครับ
ใคร จะมารักไทย เท่าเรารักไทยบ้างไหม มีเราที่ทำเพื่อไทยคิดได้ทำได้เพื่อไทยทุกคน
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับภารกิจของท่านสสวันชัยวันนี้ครับต้องบอกว่าไปเยี่ยมพี่น้องมาหลายจุดด้วยกัน
ครับผม
นะฮะก็ได้รับเสียงสะท้อนนะฮะด้วยต้องบอกว่าพี่น้องโอ้ชอบนโยบายพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็เนี่ยฮะดีใจมีกำลังใจที่ท่านสสวันชัยไปเยี่ยมเยียนพี่น้องหลายจุดด้วยกัน
ใช่ครับ ครับผม ครับผม
นะฮะด้วยความทำไมเบิกบานพี่น้องยิ้มแย้มแจ่มใสในช่วงปีใหม่
ครับผม ครับผม
นะครับสสวันชัยวางอนาคตทางการเมืองไว้ยังไงครับ
ครับจริงๆนะครับ ลำพังตัวผมเอง
ครับ
นะครับวันชัยเจริญนนทสิทธิ์ซึ่งเติบโตมาจากลูกเกษตรกรนะครับก็เห็นเกษตรกร ขอยืนอยู่ข้างพี่น้องประชาชน
ครับ
ซึ่งยังขาดโอกาส แล้วก็ สิ่งที่ผมเข้ามาอยู่พรรคเพื่อไทย
ครับ
ก็เพราะ ลูกเกษตรกร
ครับ
ซึ่ง เห็นนโยบายของพรรคที่ เข้าใจถึงประชาชน
ครับ
เรื่องนโยบายข้าวนะครับเพราะผมอยู่ ในแวดวงเกษตรกรแม้แต่ตัวผมเองก็ยัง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 
ครับผม
ปลูกข้าวอยู่ทำนาอยู่นะครับ
ครับ
ข้อนี้แหละที่ทำให้ผม วางอนาคตเพื่อจะดูแลพี่น้องประชาชน
ครับ
ในวันข้างหน้านะครับ
ฮะก็นี่ฮะท่านก็มุ่งมั่นที่จะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนนะคติประจำใจหรือการทำงานนะของสสวันชัยคืออะไรครับ
คือนะครับคติประจำใจของผมไม่มีอะไรมากครับสั้นๆก็คือ
ฮะ ครับผม
ทำวันนี้นะครับ แล้วก็ให้ดีที่สุด
ครับผม
แล้ว ดูพี่น้องประชาชน
ครับ
นะครับในพื้นที่หรือแม้แต่ใกล้เคียงนะครับแม้แต่ตัวผมเองนะครับ
ครับผม
ก็เห็นพี่น้องประชาชนเหมือนญาติมิตรนะครับ
ครับ
ครับผม
วันนี้รายการตามดูผู้แทนเวลาหมดแล้วครับต้องขอขอบคุณนะฮะท่านสสวันชัยเจริญนนทสิทธิ์ครับสสขวัญใจพี่น้องเขตห้าจังหวัดนนทบุรีครับขอบคุณครับสสครับ
ครับสวัสดีครับทุกๆท่านครับ
ครับผมคุณผู้ชมครับรายการตามดูผู้แทนวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมปฐมพงศ์อัครศรีครับขอลาไปพร้อมกับท่านสสวันชัยเจริญนนทสิทธิ์ลาไปพร้อมกันเลยครับสวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับ
บ
ตามดู ผู้แทน ตามดูตามดูผู้แทน รัก และหวงแหน ผู้แทนที่แสนดี